สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกระซิบบอกเล่านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ทางเรามาแนะนำรถมือสองให้ชมกันในทุกวันเลยนะคะ มีให้เลือกตัวเลือกใหม่ๆได้ทุกๆวันเลยค่ะ วันนี้เราก็พามาชมกับรถบ้านเดิมๆนะคะ Toyota Hilux Tiger D โฟร์ ดี Cab รถกระบะมือสองปี ศูนย์สอง เกียร์ธรรมดาค่ะ รถสวยมากเลยนะคะ รถมือเดียวป้ายแดงค่ะในเล่มนะคะทุกท่าน สีสวยเดิมๆ หน้าเดิมหลังเดิมค่ะ ไม่เคยอุบัติเหตุนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้า ระบบเบรก เอ บี เอส มีแอร์แบ็กล็อกเกียร์ กุญแจแท้เดิมครบ สาม ชุดเลยนะคะ รถสวยพร้อมใช้ค่ะ สภาพดีมาก เจ้าของดูแลไว้อย่างดีเลยนะคะ ทั้งภายนอกภายใน ราคาคันนี้นะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ้าหลังคานะคะ และภายในนี่สะอาดมากเลยนะคะ เบาะเป็นกำมะหยี่ค่ะ สวยแบบเดิมๆ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ แอร์เย็น ช่วงล่างพร้อมใช้นะคะ เทสปั๊มหัวฉีดให้เรียบร้อยค่ะ อุดแกอุด อี อาร์ จี แล้วนะคะ เครื่องวิ่งดีมากค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบ สบายๆนะคะ ผ่านการเทสมาเรียบร้อยค่ะ ผู้ขายทดลองแล้วนะคะ มีประกันชั้นสองเหลือถึงปีหน้าเลยค่ะ ภาษีพรบปี หกหก วิทยุ ซี ดี ยู เอส บี ใช้งานได้ครบนะคะ รถอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ คันนี้นะคะ รถบ้านแท้สภาพแบบเดิมๆค่ะ เจ้าของดูแลไว้ดี เชื้อเพลิงเป็นดีเซลนะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดา Toyota Hilux Tiger D โฟร์ ดี Cab ปี ศูนย์สอง ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปพร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ ด้วย ท่านใดสนใจติดต่อเข้าไปสายตรงได้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับกันก่อนเพื่อประกอบการตัดสินใจ สำหรับในวันนี้นะคะ แอดมินลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ